สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Crypto Coffee ครับ อยู่กับผม แน็ก วรเมธจันเสน Investment Consultant จากทาง Merkle Capital ครับผม ก็ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม อย่างเป็นทางการกับนักลงทุนทุกท่านนะครับ ก็ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีที่หนักหนาพอสมควรเนาะสำหรับใครที่ถือ Cryptocurrency อยู่นะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยทาง Merkle Capital เองเนี่ยก็อยากจะจัดรายการสักรายการหนึ่งที่จะให้ความรู้ข่าวสารอัปเดตสถานการณ์อย่างทันท่วงทีนะครับ ตรงเวลาเลย ดังนั้นเนี่ยก็เลยจัดรายการ Crypto Coffee ขึ้นมา ซึ่งเป็นรายการที่แน็กเองเนี่ยจะไปนั่งหาข่าวสารข้อมูลแล้วก็มาวิเคราะห์ให้กับนักลงทุนทุกท่านฟังนะครับผม ซึ่งก็ก่อนที่จะเริ่มรายการเนี่ยก็ขออนุญาตอวยพรแล้วกัน ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ใกล้เข้าสู่ปีกระทิง หรือว่าเป็นปีกระทิงเลยก็ได้นะครับ ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขในการถือเหรียญ Cryptocurrency ไปตลอดปีเลยนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็เริ่มที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ โดยข่าวแรกนะครับผม เริ่มต้นจากรัฐบาลประเทศอิตาลีนะครับ ที่นำโดยคุณจอร์เจียเมโลนีนะครับผม มีการผ่านร่างกฎหมายภาษีการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีนะครับผม โดยมีการเก็บอัตราสูงถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากกำไรนะครับ โดยจะเก็บก็ต่อเมื่อนักลงทุนเนี่ยสามารถทำกำไรได้มากกว่า สองพัน เหรียญยูโรเป็นต้นไปนะครับ โดยมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นไป ดังนั้นเนี่ยทางรัฐบาลอิตาลีเองเนี่ยก็มีการประกาศนะครับ ให้นักลงทุนที่ถือทรัพย์สินคริปโตเคอเรนซีทุกคนเนี่ยจะต้องแสดงทรัพย์สินภายในวันที่ หนึ่ง มกรานะครับ เพื่อชี้แจงว่าถือเหรียญใดจำนวนเท่าไหร่บ้างนะครับ โดยหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลอิตาลีก็ได้ประกาศตัวเลขสำหรับนักลงทุนที่ถือคริปโตเคอเรนซีอยู่นะครับผม โดยตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยมีอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านคนเลย เลยคิดเป็น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนประชากรทั้งหมดนะครับผม ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยรัฐบาลโปรตุเกสนะครับก็ได้มีการดำเนินนโยบายในการที่จะเก็บภาษีสำหรับนักลงทุนที่ทำกำไรในคริปโตเคอเรนซีได้นะครับ โดยการเก็บภาษีเนี่ยสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าจะจัดเก็บสำหรับนักลงทุนที่ยังถือทรัพย์สินคริปโตเคอเรนซีไม่เกิน สามร้อยหกสิบห้า วันเท่านั้นนะครับ ล่าสุดอีกนะครับผมประเทศอาร์เจนตินาเนี่ยแชมป์ฟุตบอลโลกเลยนะครับ ได้มีการเสนอร่างกฎหมายใหม่นะครับ ให้ประชาชนที่ถือครองทรัพย์สินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเปิดเผยทรัพย์สินนะครับ โดยมีเป้าหมายก็คือเป็นการต่อต้านการฟอกเงินนั่นเองนะครับ โดยผู้ที่แสดงทรัพย์สินภายใน เก้าสิบ วันหลังบังคับใช้กฎหมายตัวนี้เนี่ยจะจ่ายภาษีจาก Capital Gain เนี่ยเพียงแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ แล้วก็จะค่อยๆปรับทุกๆ เก้าสิบ วันไปจนถึงเพดานอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก Capital Gain หรือว่าจากผลกำไรของนักลงทุนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้เห็นเนาะว่าหลายประเทศเนี่ยครับเริ่มเปิดใจยอมรับ Cryptocurrency มากขึ้น ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมองว่าข้อดีมีอะไรบ้าง ก็คือมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น มีความปลอดภัยมากขึ้น ซึ่งข้อเสียเนี่ยจะมีไหมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังละกัน ว่าในปัจจุบันเนี่ยครับมีประเทศที่ใช้กฎหมายเข้มงวดเกี่ยวกับการเก็บภาษีคริปโตเคอเรนซีนะครับผม ก็คือประเทศอินเดียนั่นเองนะครับ โดยจากข้อมูลนะครับของทาง Asia Center นะครับผมก็จะเห็นนะครับว่าประเทศอินเดียเนี่ยมีการเก็บภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม โดยการเก็บภาษี สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการเก็บภาษีจากกำไรนะครับหรือว่าจาก Capital Gain แล้วก็ไม่สามารถนำผลขาดทุนเนี่ยมาหักลบได้ด้วยนะครับ แล้วในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะครับ ก็มีการ ผ่านกฎหมายหรือว่ามีการบังคับใช้กฎหมายที่เก็บภาษีทุก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับทุกธุรกรรมที่เกิดขึ้นเลย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือขายนะครับผม โดยตัวภาษี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยหรือว่าภาษี ที ดี เอส เนี่ยครับสามารถนำไปยื่นเพื่อที่จะลดหย่อนภาษีประจำปีได้นะครับ แต่ว่าโอเค ประเด็นที่ผมจะสื่อถึงก็คือจะเห็นนะครับว่าตัว volume ใน local exchange นะครับ ไม่ว่าจะเป็น CoinDCX ZebPay WazirX นะครับ ที่เป็น อ่า local exchange ในประเทศอินเดียนะครับ มี volume ต่ำลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่า ประชาชนที่เทรดคริปโตอยู่แล้วในประเทศของอินเดียเนี่ย หรือว่าซื้อขายถือครองคริปโตเคอเรนซีอยู่แล้วเนี่ย มีการออกมาใช้ global มากขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าจับตามองว่าในการที่มีรัฐบาลแต่ละประเทศเข้ามาแทรกแซงหรือว่ามีกฎหมายเข้ามารองรับเนี่ย นอกจากจะมีผลดีเรื่องความปลอดภัยความน่าเชื่อถือแล้ว อ่ะในส่วนของข้อเสียเนี่ยก็ทำให้เห็นได้เลยนะครับว่า local exchange เนี่ย มี volume ที่ตกต่ำลงอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งต่อจากหัวข้อข่าวเมื่อกี้เลยนะครับ ก็ทำให้เห็นว่าตรงนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากทาง CryptoQuant นะครับผม ประกาศว่าตัวของ Binance เองเนี่ยครับมี revenue สูงขึ้น สิบ เท่าจาก สอง ปีก่อนนะครับ โดยมียอดเนี่ยราวๆประมาณ สิบสอง billion ดอลลาร์นะครับผม ก็จะเห็นเลยว่าในปีที่ผ่านมาเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ เอฟ ที เอ็กซ์ เองเนี่ยที่มีปัญหา ก็ทำให้ คนกลุ่มหนึ่งที่ยังเชื่อมั่นใน Centralized Exchange อยู่เนี่ยก็ไปใช้งาน Binance เนาะแล้วก็ อีกปัจจัยหนึ่งเลยแล้วกันก็ทำให้ตัวของ ซี ซี เองหรือว่าเจ้าของ Binance เองเนี่ยก็ออกมาประกาศนะครับว่ากำลังที่จะเปิดรับสมัครพนักงานมากขึ้น โดยจากเดิมเนี่ยครับปีที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยมีพนักงานสูงกว่า แปดพัน รายแล้ว แล้วก็จะปรับเพิ่มขึ้นหรือว่าจะเปิดรับสมัครเนี่ยอยู่ราวๆ สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องมองนะครับว่า ตัว Exchange อันดับหนึ่งของโลกในปัจจุบันนี้เนี่ยจะเดินเกมยังไงต่อไปหลังจากที่ปัจจุบันนี้เนี่ยสามารถเรียกได้ว่าไร้คู่แข่งอย่างเป็นทางการเลยก็ได้นะครับผม ส่วนข่าวถัดมานะครับเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีข่าวหนึ่งของวงการคริปโตเคอเรนซีแล้วกันครับผมก็คือบริษัท Mastercard นะครับยักษ์ใหญ่ด้านการชำระเงินระดับโลกเนาะก็เร่งขยายการรองรับเทคโนโลยีบล็อกเชนโดยล่าสุดนะครับก็มีไปจับมือกับทาง Polygon เพื่อที่จะให้นักดนตรีเนี่ยสามารถสร้างอาชีพผ่าน เว็บ ทรี ได้มากขึ้นครับโดยมีชื่อโครงการว่า Mastercard Artist Accelerator นะครับผม ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม โดยมีเป้าหมายนะครับเพื่อที่จะให้นักดนตรีนะครับสามารถขยายฐานแฟนคลับ เปิดตัวเพลง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมพิเศษกับแฟนคลับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีเลยสำหรับทั้งวงการดนตรีแล้วก็วงการคริปโตเคอเรนซีเลย ไม่ว่าจะเป็นการที่มีพื้นที่สื่อที่มากขึ้น มีพื้นที่ในการที่จะแสดงความสามารถที่มากขึ้น ซึ่งก็ต้องดูนะครับว่า ตัว Mastercard Assist Accelerator นะครับผมในอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงถัดไปเนาะ ในหัวข้อข่าวถัดมานะครับผมก็จะเป็นหัวข้อข่าวเกี่ยวกับ OpenSea นะครับกระดานซื้อขาย เอ็น เอฟ ที อันดับหนึ่งของโลกคริปโตในปัจจุบันนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีสำหรับนักลงทุนหรือว่าผู้ที่ชื่นชอบในศิลปะสะสม เอ็น เอฟ ที เป็นประจำอยู่แล้วเนาะโดย OpenSea นะครับก็ได้มีการขยายการรองรับนะครับไปบนเชน Arbitrum Nova นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการขยายบนเชน Arbitrum One ในเดือนกันยาแล้ว โดย Arbitrum นะครับก็เป็น Layer สอง เชนของ Ethereum นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นข่าวดีอีกข่าวหนึ่งเลยแล้วกันที่ทำให้เห็นว่าตัวของ เว็บ ทรี นะครับผมยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องแม้ว่าจะเป็น Bear Market ในตลอดปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนาะครับผม โดยอีกข่าวหนึ่งล่าสุดเลยนะครับผมก็คือทาง OpenSea เนี่ยเปิดตัวฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Sweeping นะครับโดย User เนี่ยจะสามารถทำการซื้อ เอ็น เอฟ ที พร้อมกันในจำนวนมากได้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แน่นอนฮะอย่างที่ผมบอกว่าในช่วง Bear Market เนี่ย เว็บ ทรี ที่ยังไม่ล้มหายตายจากไปจากโลกคริปโตเนี่ยก็พัฒนากันอย่างต่อเนื่องเลย เพื่อที่จะรอ bull run ในครั้งถัดไป ก็ในหัวข้อข่าวสุดท้ายนะครับ Uniswap the Final DeFi Unicorn นะครับ โดยหัวข้อนี้เนี่ยมีชื่อมาจาก Research ชื่อว่า Crypto Thesis สองพันยี่สิบสาม จากทาง Messari นะครับผม ซึ่ง Messari เนี่ยเป็นโปรเจกต์จัดทำ Research ชื่อดังในวงการคริปโตเลย โดยข้อมูลด้านในเนี่ยก็บอกว่าปัจจุบันนะครับ Uniswap เนี่ยสามารถเรียกได้ว่าเป็น Final Unicorn ได้แล้วนะครับ โดยหลังจากที่ผู้ท้าชิงต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น PancakeSwap SushiSwap หรือว่า Serum นะครับจากทางฝั่ง Solana เองเนี่ยไม่สามารถเทียบเคียงได้หรือว่าต่อสู้ได้ทั้งทางด้านเทคโนโลยี เอ เอ็ม เอ็ม หรือว่าการให้ value จาก user นะครับผม ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับก็จะตรงกับภาพทางด้านฝั่งซ้ายนะครับผม โดย Twitter ของคุณ Corner นะครับ Director ของ Coinbase กระดานเทรดที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกานะครับผม ออกมาทวีตว่าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Uniswap วี สาม เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่สามารถเก็บแก๊สหรือว่าค่าธรรมเนียมได้สูงที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ตัว Uniswap วี สอง เองเนี่ยก็สามารถเก็บแก๊สได้ติดท็อป ห้า เช่นเดียวกัน ดังนั้นเนี่ยในระยะสั้นนี้เนี่ย ข้อมูลทั้งสองอย่างเนี่ยแทบจะบอกได้เลยนะครับว่า ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยว่าตัว Uniswap เองเนี่ยเป็นยูนิคอร์นตัวสุดท้ายของโลก DeFi ในระยะสั้นนี้นะครับผม ซึ่งในระยะยาวเนี่ยก็ต้องมาดูกันนะครับว่าจะมีโปรเจกต์ไหนที่พัฒนาหรือว่าสร้างเทคโนโลยีใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อที่จะเทียบเคียงหรือว่าแซงตัว Uniswap เป็นยูนิคอร์นตัวถัดไปได้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจสำหรับโลก DeFi เช่นเดียวกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ Crypto Coffee อี พี หนึ่ง ได้จบไปแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากติดตาม อี พี สอง หรือว่า อี พี ถัดๆไปนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูได้ใน YouTube Cryptomind Group ทุกเช้าวันอังคารวันพฤหัส เจ็ดโมงเช้านะครับ สำหรับวันนี้ผมแน็กวรเมธจันเสนขออนุญาตฝากตัวฝากใจแล้วก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ